อีกแล้วมาอีกแล้วมาฮอดแล้วสบายดีพี่น้องทาง YouTube สู่คู่สู่คนเบลเยียมสวีเดนอิตาลีเกาหลีฮ่องกงไต้หวันเยอรมันฟินแลนด์อังกฤษฝรั่งอยู่แถวฝั่งพี่น้องไทยลาวหนุ่มและสาวคอมเมนต์พม่าเขาก็ว่าสบายดีสุขคนว่าก็ขออีกแล้วลิงเล็กวันนี้ลิงจะมากินนี่พี่น้อง หอยนางรมหอยนางรมพี่น้องแต่ว่ามันบ่มีแจ่วมันแหม ลิงเสิร์ฟมา เนี่ย ตัวใหญ่ๆเลยเห็นปะ ก็กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเฮาเนาะครับผม แน่ น้ำจิ้มซีฟู้ด บ่มีน้ำจิ้มมันแหมแบบว่าเพิ่นขายเป็นกล่องเพิ่นบ่ได้ขายเป็นสดแหมครับ หอยนางรมก็มียอดกฐินนะของ ยอดกฐินของแก้มหอยนางรมครับ ก็มี หยังแหน่ล่ะมีสตอแหน่สตอ มีต้นหอมเนี่ยต้นหอม มาพี่น้องลองจวดเบิ่ง มันสิเย็นจังน้ำหรือสิร้อนจังไฟมาเด้อครับพี่น้องบ่ได้สิจวดน้ำลิงเล็ก ครั้งแรกเด้นี่ สิลองจวดเบิ่งนี่ ใส่หยังแหน่เหรอ ตัวใหญ่ๆลองเบิ่งตัวหนึ่งทายุ่มไหม เด้อ ความจริงเพิ่นต้องกินกับ ความจริงเพิ่นต้องกินกับ น้ำจิ้มมันเด้เนาะครับแต่นี่บ่มีน้ำจิ้มมันนะ ก็จวดกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเท่านี้แหละ กระถิน ออกหวานๆพี่น้อง75 บาท ถ้ามี ตัวใหญ่ๆเห็นบ่ ถ้ามี น้ำจิ้มมันสิแซ่บกว่านี้เด้เล็กๆว่าเนาะ แต่เนี่ยบ่มีน้ำจิ้มมันแหม มาคำที่สองครับ โอ้ยย่อยๆเด้พี่น้องเด้อ จวดๆ หอมบัว สตอ คักๆพี่น้องคัก ผู้ใดมักก็จัดเด้อครับเด้อแซ่บแซ่บ อย่าให้ลิงเล็กตัวใด ใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดกับเขากันอยู่พี่น้องได้อยู่ ความจริงต้องน้ำจิ้มของเขาเองก็โอเคเด้ ลิงเล็กเคยกินรอบหนึ่ง น้ำจิ้มของเขาแต่นี่ ลิงเล็กลองมากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเบิ่งครั้งแรก ผักสะระแหน่ เสียงรถไหม ตะนายเนาะ อยากไปบิดหูผู้ขับเด้ ไม่ตลกใหญ่ๆไหม ลิงเล็ก ล้างโซดาอะไรเด้เนี่ย ล้างใส่โซดาอย่างดีนะครับผม นี่นะ มีแต่คำ เพื่อพี่เพื่อน้อง พี่น้องที่เขามาก็ซับสไครบ์ลิงเล็กนำหน่อยเด้อครับผมเพื่อเป็นกำลังใจกันเนาะครับ อืม หวานจ่อยๆพี่น้องเอ้ย หล่น จักสิใส่หยังแหน่ มักใส่หยังกะ ใส่พี่น้องเอ้ย แต่ลิงเล็กกินสไตล์ลิงเล็ก <laughs> อยากใส่หยังลิงเล็กก็ใส่เนี่ย เรื่อยๆครับจัดเรื่อยๆ หลายอยู่เลย70 บาท กระปุกละ70 บาท ไม่สตอ เมื่อก่อนลิงเล็กกับบ่กินลิงเล็กกินบ่เป็น แต่เมื่อ มีโอกาสมื้อหนึ่งพากันกินเบียร์ กินเบียร์แล้วหมู่ที่กินเบียร์นำกันนั่นแหละเพิ่นเสิร์ฟมาแกล้ม ลิงเล็กก็เลยลองชิมนำเพิ่นคำหนึ่ง กินนำเพิ่นคำหนึ่งก็โอ้ว่ะ เป็นแบบนี้เนาะว่าหอยนางรม รู้สึกว่าตำลิงเล็กก็เคยเสิร์ฟมาเทื่อหนึ่งมั้ง ตำหอยนางรม เนื้อมันออกหวานๆเนาะครับโอเคอยู่เลยแซ่บอยู่ลิงเล็กว่า อย่าให้เพิ่นตัวได้ มา แซ่บพี่น้องแซ่บจวดพี่น้องจวด อีกจักคำก่อนนะ นี่ ดับเบิลซองไปเลย ว้าว คูณสอง คูณสอง ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปพี่น้อง ว้าว โอ้ย ย่อย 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 คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้อง เนื้อหวานๆ พี่น้อง เกือบเบิด ยังเหลือสองสามโต เอาไว้ไปเก็บหลังใหม่เนาะครับ พอแล้วเนาะครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ จบแต่เพียงเท่านี้ บ๊ายบายครับ